สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็กลับมาพบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะไปวิเคราะห์บอลให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับผมอยากมาตามนะครับผมอยากเล่นได้กำไรนะครับก็สามารถทักเข้ามาขอรับ โปรแกรมตัวนี้ได้นะครับมีทั้งสูตรนะครับผมมีทั้งทีเด็ดให้ประจำวันนะครับผมรับรองนะครับได้กำไรแน่นอนนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ผมจะวิเคราะห์ก็เป็นคู่ฟลีตวูดนะครับผมพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับช่วงนี้บอลก็น้อยมากๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของฟลีตวูดทาวน์กันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับ สำหรับฟลีตวูดทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทำได้หกประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับโอเคครับหกประตูนะครับ ส่วนเลสเตอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับทำได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ทำได้สิบสี่ประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับ สำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ยู ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ประตูนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นอันดับกับคะแนนนะครับก็น่าจะยังไม่มีนะครับเป็นบอลลีกโทฟี่นะครับผมก็ไม่น่าจะมีนะครับผมก็ใส่ ไม่มีนะครับคะแนนศูนย์ เรียบร้อยครับต่อไปก็เป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันเลย สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของฟลีตวูดนะครับผมเปิดออกมาต่อที่ อ่าครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งควบสามนะครับ โอเคครับก็เป็นทีมเจ้าบ้านทีมต่อนะครับต่อครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งควบสามนะครับกดวิเคราะห์ได้เลย สำหรับโปรแกรมนะครับวิเคราะห์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็บอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับแล้วก็สูงเต็มนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็จะไปทางของทีมเยือนนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีอยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับฟลีตวูดมีอยู่แค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมนี้สักหน่อยนะครับ มาดูภาพรวมและสถิตินะครับผมก็ในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เป็นฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับชนะไปเจ็ดประตูต่อหกนะครับผมก็ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ อ่าแล้วแมตช์รองลงมานะครับผมก็เป็นฝั่งของฟลีตวูดนะครับผมก็เป็นสถิติที่เก่ามากแล้วนะครับ โอเคครับกลับมาที่สูตรของเราดีกว่านะครับผมว่าวันนี้นะครับตามแนวทางของสูตรดีกว่านะครับผมสถิติไม่ค่อยช่วยอะไรมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผม ให้แนะนำนะครับผมเล่นตามสูตรเลยนะครับสูงแรกสูงเต็มนะครับผมผมว่าราคาสูงเนี่ยมีถึงนะครับผมถึงสามถึงสี่ลูกได้เลยนะครับผม แล้วก็ราคาเต็งนะครับผมให้เล่นไปที่เลสเตอร์นะครับ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผมผมว่าเลสเตอร์ อ่าไม่แพ้แน่นอนนะครับถึงจะเป็นเยาวชนก็ตามนะครับผมโอเคก็ไปฝั่งของเลสเตอร์แล้วก็สูงแรกสูงเต็มตามสูตรได้เลยนะครับผม ใครที่ชอบนะครับผมก็สามารถตามมาได้นะครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับก็สวนหรือว่าไม่ต้องตามก็ได้นะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากได้โปรแกรมนะครับผมหรือว่าอยากได้ทีเด็ดนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้นะครับ แค่มีทุนที่จะไปเล่นก็พอนะครับมาตามผมก็ได้กำไรแค่นั้นจบนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ